สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอกับน้องเจ้าขายแล้วค่ะกับเที่ยวป่ะจ้าวขาพาไปนะคะ วันนี้นะน้องเจ้าขาจะพาเพื่อนๆมาทานนี่เลย ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ร้านก๋วยจั๊บตั๊กม้อนะคะทุกคนเกือบจะตักหม้อเลยตั๊กม้อนะคะ นี่ อันนี้นะคะก็คือจะเป็นเมนูข้าวหมูกรอบค่ะทุกคนเขาจะมีหมูกรอบมาให้แล้วก็จะมีไข่นะคะ นี่ใหญ่ ๆ เลย และก็หลักๆนะคะ ที่เด่นๆก็คือนี่ค่ะทุกคนก๋วยจั๊บหมูกรอบค่ะทุกคนคือที่ร้านเนี่ยไม่ว่าเมนูไหนก็มีหมูกรอบใครชอบหมูกรอบนะคะ มาได้เลยนี่ ไม่พอนะคะ มีนี่ด้วยหมูสะเต๊ะค่ะทุกคนนี่น่าทานมาก นี่แล้วจะบอกว่าก๋วยจั๊บเขาเนี่ยหมูกรอบก็เป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะดูสิโอ้โหน่ากินสุดๆ
เที่ยวป่ะ จ้าวขาพาไปไปเที่ยวเมืองไทยไปไหมไปกันเที่ยวกับฉันพาฉันพาชุนชื่นชอบของกินของฝากอะไร
แล้วจะบอกว่าแปลกมากเลยนะทุกคนคือปกติหมูกรอบอะเรากินข้าวหมูกรอบจะเป็นพวกน้ำหมูแดงอะไรอย่างนี้ใช่ปะแต่เนี่ยเขาจะเป็น
อา
feel ซอสพริกค่ะทุกคน
อ๋อกินหมูกรอบกับซอสพริกนะคะ
ใช่แปลกดีนะ
แล้วมาร้านนี้นะคะก็จะมีเนี่ยค่ะ มีแขวนกล้วยเออมีกล้วยเขาบอกทานฟรีได้ด้วยนะรองท้องเห็นไหมโอ้เขามีกล้วยแขวนไว้ให้ด้วยนะ
มีกล้วยด้วย
อาค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะซอสพริกจะมีความหวานๆแล้วก็เปรี้ยวๆ
อ๋อ
ไม่ได้ออกเผ็ดนะแบบว่า
อ๋อไม่ได้เป็นน้ำ
เหมือน feel เหมือนเวลาเรากินแบบซอสพริกไข่เจียวอ่ะ
หมูแดงน้ำหมูกรอบอ๋อนี่นะคะ
อร่อยดีนะแปลก
นี่นะคะหมูสะเต๊ะเขาเนื้อนุ่มนุ่มไม่แข็ง แล้วก็อร่อยแล้วก็ที่สำคัญคืออะไรคะ
นี่ เดี๋ยวหยิบให้ดู
เนี่ยค่ะ
เป็นอย่างนี้นะ
เนื้อเขาหนานุ่มนะคะแล้วก็จิ้ม จิ้มนะคะมันนุ่มอ่ะมันไม่แข็งนะ นะแล้วก็ที่สำคัญคือไอ้น้ำ อากาศเขาเหมือนแช่เย็นมานะเวลามันกินแล้วมันก็จะสดชื่นอ่ะอากาศเขาอ่ะ
ใช่เย็นสดชื่น กรอบเย็นนะ
อืมกรอบเย็นสดชื่นนะคะ อร่อยนะ
ใช่ กรอบเย็นอร่อยมาก <laughs> อร่อยกรอบเลยค่ะทุกคน นี่เป็นไง ต้องกินคู่กันนี้นะ
อากาศแช่เย็นอ่ะที่อื่นมันจะไม่เย็นอันนี้มันเย็นนะเย็นสดชื่นนะแล้วไม่แตงกวาเขาไม่ได้หั่นบางนะ
อืมใช่
ใช่เขาหั่นหนาหน่อย
ข้าวหั่นหนาด้วยแต่ว่ามันกรอบนะแล้วก็เย็นสดชื่น
อืมกรอบมันจะไม่ใช่เป็นเหมือนแตงกวาช้ำๆอ่ะอืมอร่อยอร่อย
ใช่
กินต่อไม่รอแล้วนะ
อร่อย คนนี้กล้วยทานฟรีด้วยนะมาหยิบได้เลย
นี่แล้วเขียนว่าทานฟรี
ดูสิใจดีมากเลย
จนหวีเลยนะ
เออเริ่มเลยอ่ะ
เรายกกลับเลยไหม
ก็เมื่อกี้ถามเจ๊แล้วเจ๊บอกให้ไม่กะจะยกไปทั้งหมดเลยทั้งเครือ
ลูกเดียวพอนะให้คนอื่นบ้าง
เอาไปทั้งหมด หยอกหยอก